นะเรื่องหัวข้อ ถ้าจะไป ยังไงอะตั้งทนายคุณประกรณ์เข้าใจอะไรนะอะไรนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้เป็นคำพูด อยู่ คงเข้าใจกันแล้วค่ะคุณประกรณ์เข้าใจผิดเฉยๆค่ะออกคลิปอธิบายกันแล้วครับครับผมได้ฟังคุณประกรณ์พูดอยู่นะเกี่ยวกับเรื่อง ท่านทนายสมเกียรติก็คงเข้าใจกันแล้วล่ะ ยังไงก็ไม่โทษใครนะครับ ดุลพินิจของทนายถ้าเป็นผมผมก็ประมาณนี้แหละนะ จะให้เรารับสารภาพเลยก็เราก็เหมือนผมว่าเราซื้อเขามาเราจ่ายค่าตอบแทนไปเราน่าจะมีสิทธิ์อยู่นะ บางคนที่อยู่มานานๆนี่ก็คนจะเห็นอยู่แล้วว่าผมก็เห็นด้วยกับอย่างนี้นะจะไปไอ้นี่เลยถ้าเราสู้ ถ้าเราแก้อุทธรณ์ไปแล้วศาล ศาลตัดสินมาเหมือนศาลชั้นต้นมันก็จบครับแล้วก็ จบแบบ happy ending ทำไมบอกอย่างนั้นก็เราเสียค่าปรับไปแล้วนี่ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ถึงตอนมานี่บอกเลยว่า อ๋อความหมายของไม่สำนึกเนาะได้ได้ครับ อ่าหมายความว่าไม่สำนึกเหรออย่างนี้ก็ได้เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องบอกว่าจำลงจำเลยละแต่เปลี่ยนเป็นว่าหมายหมายความว่าไม่สำนึกเหรอ อะไรไม่สำนึกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า อะไร ไม่สำนึก อ่าเอาตัวนี้เนาะเอาชื่อว่าหัวข้อ อะไรไม่สำนึกก็คือไม่สำนึกตอนไหนประมาณนี้เนาะ <laughs> โอเคโอเคครับต้องขอโทษด้วยนะยังไงก็เป็น <laughs> หัวข้อแรงใช่ใช่ใช่ ก็พวกเราก็กันเองอะเนาะบางครั้ง มันก็ ผิดไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับมีมีมีอะไรที่ถามอีกไหมอย่ากังวลกับหัวเลยครับดูที่เจตนาของท่านทนาย ก็อาจจะใช่นะแต่บางคนยังไม่สบายใจนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะอันนี้ต้องยอมรับผิดเลยนะว่าตัวเอง ต้องการคือต้องการตั้งหัวข้อเพื่อให้คนมาดูเยอะหรือเปล่านะ <laughs> เนี่ยเกาะชัยพลอย่างเดียว <laughs> เป็นข้อความสำเร็จรูปของทางราชการหรือเปล่าใช่มันบัญญัติไว้ในกฎหมายนะในในเรื่องที่ว่าหากไม่หากไม่รับสารภาพนั่นก็เป็นเขาตีความหมายเป็นว่าไม่สำนึกนะไม่รู้สึกความผิดนะไม่รู้สึกถึงความผิด คำคำนี้แต่เวลาเราเขียนเราบอกว่าไม่สำนึกในความผิดนะ มัน <laughs> ทนายอะไรนะคุณเรืองรุ้งนะ คุณยุทธภูมิกดให้แล้วครับขอบคุณมากครับ คุณ คุณปีเตอร์เอาที่สบายใจครับทนายครับครับเอาที่หลายคนสบายใจดีกว่าผมต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะเพราะว่าคนท้วง ว่าเนี้ยไม่เข้าใจท่านทนายเลยค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ คุณชิ คุณชุติการมาช่วยเนาะขอบคุณมาก เอ่อทนายคะถ้าลุงรอลงอาญาครบสองปีอัยการอุทธรณ์ได้ไหมครับคือ ถ้ารอลงอาญาเสร็จมันก็เสร็จกระบวนการของการรอลงอาญาครับถ้าคดีนี้ตัดสินมาสักสองสามปีข้างหน้านี้ ก็เสร็จไปแล้วเรื่องของศาลชั้นต้นครับ ก็ถือถือว่าโอเคปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลแล้วแน่นอนผมในส่วนส่วนลึกของผมนะศาลคงไม่กลับหรอกครับเพราะว่าเขาทำตามนี่หมดแล้วแต่ท่านอัยการก็จำเป็นที่จะต้องอะไรอ่ะ ก็เหมือนท่านว่านั่นแหละมันจะเป็นตัวอย่างของคนทั่วไปว่า บุกรุกแล้วยังไม่รับสารภาพนะ อ๋อขอบคุณครับคุณอุไรวันนะครับ ขอบคุณครับ ที่ซื้อสติกเกอร์ให้นะครับขอบคุณมากเลย เอ่อ นี่แหละมันมันมันจะเป็นข้อโต้แย้งกันอยู่สองฝ่ายนะยังไงกรอบกฎหมายก็ทำให้เขาต้องเขียนอย่างนั้นอย่าไปอย่าไปโทษอัยการนะแล้วก็กรอบกฎหมายก็ทำให้ท่านต้อง คือยังไงล่ะ ถ้าถ้าโดยทั่วไปคนที่จะรอลงอาญาคือคนรับสารภาพเนี่ยพอมีคนไม่รับสารภาพคนหนึ่งสู้เนี่ยแล้วยังต้องรอลงอาญาเนี่ย ท่านอาจจะคิดว่าคนทั่วไปอาจจะมองว่าเอ๊ะยังไง <laughs> ยังไงปฏิบัติ ชอบไหมเนี่ยซึ่งนี่คือคนทั่วไปมองแต่ความเป็นจริงคืออะไรครับความเป็นจริงในการรอลงอาญานั้นมีได้ได้เยอะแยะครับ มีได้เยอะหลายเยอะแยะแม้แต่เขาบอกว่าสภาพความผิดก็คือสภาพของความผิดก็คือพื้นที่แล้วการเข้าใจผิดของเราน่ะ นั่นแหละเป็นสภาพของ ของความผิดซึ่ง ไม่ไม่จำเป็นต้องรับสารภาพก็ก็รอได้ครับเพราะว่าเหตุรอมีเยอะนะมีเยอะที่จะทำให้ให้รอเนี่ยที่บอกมาเนี่ยอายุไม่เยอะประวัติทำความดีความประพฤติ สติปัญญาบางครั้งนี่เราเคยเห็นว่า อ้างให้รอลงอาญานี่จบด็อกเตอร์อย่างนี้นะ <laughs> ก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเขียนไว้กว้างๆเพียงแต่ว่าถ้าในการนำข้อนี้มาแล้วเป็นเหตุให้คนแอบดูเนี่ยเอาไปขยายต่อโดยไม่ ไม่ ถูกไม่ถูกไม่ต้องอะนะทำให้ ทำให้เกิดการตกใจเป็นอย่าง เยอะแยะเลยแล้วก็ถามว่า เสียเยอะเยอะไหมในการที่เขา เขาอุทธรณ์มานี่ คงไม่ไม่เท่าไหร่อะเนาะมันมันเรื่องเป็น มันเรื่องเป็น มันเรื่องเป็นความจำเป็นอะเนาะความจำเป็นแต่ละคนนะครับคุณ อะไรเงินอะไรเงินเยนนะน่าจะเป็นเงินเยนตัวเหมือนจีนเนาะหรือเงินจีนก็ไม่รู้ คุณวิจิตรนะครับขอบคุณมากครับสี่ร้อย เยนหรือว่าสี่ร้อยเงิน หยวนก็ไม่รู้นะผม
สีแดง
เนี่ยไม่รู้สกุลอะไรก็ไม่รู้นะ
สกุลเงินอะไรคะ อ่านให้ฟัง
ต้องต้องขอบคุณมากนะครับใครรู้ว่าสกุลเงินตัวนี้คืออะไรก็เม้นมาหน่อยนะครับ ขอบคุณมากที่ ที่ที่เป็นกำลังใจนะครับแม้คนที่เข้ามาชมก็โอ้รูเปียนะรูเปียเงินอินโดนีเซียใช่ไหม หรือยังไง ก็ คือได้รับกำลังใจมากมายเลยนะบางคนนี่เหมือน น้องสุเทพเนาะมีคนเข้ามาพันหกแล้วผมดีใจจังเลยผมก็ดีใจนะ <laughs> มีคนเข้ามาสองพันห้า สองพันหกเลยนะเมื่อกี้เนี่ยก็ดีใจนะแม้จะไม่เยอะ จนเกินไปแต่ก็มากมายที่สุดแล้วที่ที่ที่เราได้รับความ เมตตานะจากท่านผู้ชมนะ บางคลิปก็คือคลิปบางคลิปสดก็ได้เยอะก็ได้มีคนดู สองหมื่น สามหมื่น ก็มีเนาะแล้วก็ สดนี่สดนี่ก็คนดู สามหมื่น กว่าเลยนะที่ขับรถมานะแล้วก็บอก <laughs> เขาตอบไปเลยรวมกัน จริงแล้วเราไม่ได้คาดเข็มขัดนะวันนั้นเพราะว่าในช่วงที่เราถ่ายทำอะไรนี่เราวิ่งไม่แรงนะเราวิ่งไม่ไวก็เลย คุยกันเพลินนะไม่ได้คาดเข็มขัด ก็รถก็มีเข็มขัดอยู่ครับ ก็วิ่งกันแค่สี่สิบ ห้าสิบไม่เกินนั้นนะครับ โอเคนะครับ คำถามสวัสดีคุณกฤษณะคุณออนคุณประยูนนะ ดีแล้วค่ะเดี๋ยว น้องเรนนี่นะ ดีแล้วค่ะที่เขาอุทธรณ์พอขึ้นศาลถ้าอัยการลงความเห็นเหมือนศาลชั้นต้นลุงก็หมดปัญหาครับขึ้นศาลแล้วผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ครับจะจะจะเป็นคนพิพากษา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อัยการลงความเห็นนะอัยการเป็นเป็นเป็นคู่ต่อสู้เราก็เป็นทนายเหมือนเรานี่แหละเพียงแต่ว่าเป็นทนายแผ่นดินนะทนายเราต้องไปแก้ นะ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ถ้ายืนตามศาลชั้นต้นมันก็จบนะจบแล้วก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้นต่อลุงนะ อขอบคุณ คุณธนันนัทนะครับขอบคุณมากครับให้กำลังใจท่านทนายจากออสเตรเลียค่ะอ๋อแสดงว่า นี่เงินเหรียญออสเตรเลียนะครับห้าเหรียญขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ก็รอพวกเรา อยากส่งสติกเกอร์ให้อ่าเดี๋ยวนะอยากส่งสติกเกอร์ให้ทนายแต่ส่งไม่เป็นค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรผมก็ยังส่งไม่เป็นเลยวันนั้น ก็นั่งคิดอยู่นะวันวันไหนจะได้ส่งไปให้น้อง น้องโก้น้องโจ้ใช่ไหมเออไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าแต่แต่ผมโอนค่าไอ้นั่นให้เขาไปแล้วล่ะพันกว่าบาท ค่าอะไรค่าในหน้าหรือค่าอะไร
ค่าคอมค่าคอม
ค่าคอมเนาะ โอเคนะครับหวังว่าพวกเราคงจะ ได้ความ คือเป็นความเข้าใจนะเราจะได้ไม่ทุกข์ใจนะไม่ทุกข์ใจว่าเออเขาแกล้งเราหรือเปล่าทำไมเหยียบย่ำชัยพลอย่างนี้ทำไมทำกับชัยพลนี้ไม่ไม่ใช่นะเป็นไปตาม หน้าที่แล้วก็ถ้อยคำที่เขาพูดนี่เขาหมายถึงว่าเราไม่รับสารภาพนะครับที่ว่าเราไม่สำนึก <laughs> โอเคนะครับ